หน้าที่อย่าให้เสียว่า
ทีมงานหน้าที่อย่าให้เสีย
กฎระเบียบมีไว้ให้ปฏิบัติ
สุดยอดครับพี่น้อง รับผิดชอบต่อหน้าที่ครับ วิธีดับ วิธีดับ เฮ็ดจังได๋วะ คือง่ายแท้ เอาขี้ฝุ่นดับเลยวะ คิวแรกจ่อแล้วครับพี่น้อง คิวแรกมันๆ ครับมื้อนี้
หน้าที่อย่าให้เสีย
ทีมงานมาตรฐานครับพี่น้อง
นี่อยู่ของเป็นสียังไง
ยกล้อแล้วพี่น้อง หัวหน้ารอด นำทีมหัวหน้ารอด วิธีดับ วิธีดับ เฮ็ดจังได๋วะ คือง่ายแท้ เอาขี้ฝุ่นดับเลยวะ ดับแล้ว ปล่อยหินออกแล้วครับพี่น้อง รับผิดชอบต่อหน้าที่ครับ ของแท้เขาเข้ามาแล้วครับ หน้าที่ต้องมาก่อนแล้วอ่ะ สุดยอดครับ หน้าที่ต้องมาก่อน ฉายาเรา มืออาชีพ